ยังคงใช้เทคนิค jump scare เป็นอาวุธหลักในการจู่โจม แต่ปรุงรสให้อร่อยขึ้นด้วยการยียวนกวนประสาทและหลอกล่อผู้ชมอยู่ตลอดเวลา ทุกฉากเชือดของภาพยนตร์ทำออกมาได้อย่างดุดันและโหดถึงใจเป็นอย่างมาก บทภาพยนตร์ชาญฉลาดในการสร้างโลกที่เฉพาะตัวขึ้น ซึ่งทำให้ทุกตรรกะที่หนังนำเสนอนั้นมีน้ำหนัก พูดได้เต็มปากครับว่านี่คือ Scream ภาคที่ดีที่สุดนับตั้งแต่ต้นฉบับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Scream หวีดสุดขีด ฆาตกรหน้ากากขาวอย่าง Ghost Face กลับมาอาละวาดอีกครั้ง โดยเหยื่อในครั้งนี้ก็คือแซมและก็ทาร่า คู่พี่น้องที่มีความลับบางอย่างเชื่อมโยงกับเหตุการณ์สะเทือนขวัญในเมืองวูสโบโรเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนทำให้ซิดนีย์ ดิวอี้ และเกล ต้องหวนกลับมาสืบหาความจริงว่าฆาตกรผู้ที่อยู่ใต้หน้ากากนี้คือใครกันแน่ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะวงการฮอลลีวูดขาดแคลนไอเดียในการสร้างสรรค์ภาพยนตร์ original ขึ้นมาใหม่หรือไม่นะครับ กับการที่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ในยุคสมัยนี้ มักจะหยิบเอาวัตถุดิบที่ผู้ชมคุ้นเคยจากยุค เก้าสิบ มาต่อยอดเป็นผลงานใหม่ในยุคปัจจุบันครับ ไม่ว่าจะเป็น The Matrix Resurrections รวมถึงภาพยนตร์ สอง เรื่องล่าสุดที่ยังคงเป็นกระแสอยู่จนถึงตอนนี้นะครับ อย่าง Spider-Man No Way Home และก็ Ghostbusters Afterlife ครับ คงจะไม่ผิดนักนะครับ หากจะบอกว่าเทรนด์ในยุคนี้เป็นยุคแห่งการ Nostalgia หรือว่าการรำลึกความหลังของภาพยนตร์แฟรนไชส์ดังในอดีต คล้ายกันกับภาพยนตร์เรื่อง Scream หวีดสุดขีด การกลับมาอีกครั้งของฆาตกร Ghostface ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วนะครับ ผมคิดว่า Scream คือภาพยนตร์แนว Nostalgia ที่ผมชอบมากที่สุดจากทุกเรื่องที่หยิบยกไว้ข้างต้นครับ Scream ภาคนี้นะครับเป็นภาคแรกที่ไม่ได้กำกับโดยผู้ให้กำเนิดแฟรนไชส์อย่าง wes Craven ซึ่งเขาได้จากโลกนี้ไปในปี สองพันสิบห้า นะครับ โดยผลงานสุดท้ายของ wes Craven เนี่ยก็คือ Scream ภาคที่ สี่ นั่นเองครับ โดยผู้ที่มารับไม้ต่ออย่าง Matt Bettinelli Olpin และก็ Tyler Gillett ก็ได้ทำการเขียนจดหมายรักของพวกเขาต่อ wes Craven และก็แฟรนไชส์หวีดอย่าง Scream ผ่านภาพยนตร์ภาคนี้ได้อย่างน่าชื่นชมมากๆครับ โดย Scream ประกาศตัวอย่างชัดเจนนะครับว่าเป็นภาพยนตร์แนว requel ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างภาพยนตร์ reboot และก็ภาพยนตร์ภาคต่อหรือว่า sequel นั่นเองครับ โดยสามารถนิยามได้นะครับว่า requel เป็นภาพยนตร์ภาคต่อที่มีการตีความใหม่ มีกลุ่มตัวละครและก็เรื่องราวใหม่ แต่ก็ยังคงสานต่อองค์ประกอบเดิมในฐานะภาพยนตร์ภาคต่อได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่ง Scream ในภาคนี้เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่สามารถผสมผสานความ fan service เข้ากับเรื่องราวได้อย่างน่าชื่นชมมากๆ ภาพยนตร์มีกลิ่นอายของความล้อเลียนอยู่พอสมควรนะครับ โดยเฉพาะการหยิบเอาเสน่ห์เฉพาะตัวของแฟรนไชส์ Scream และก็ภาพจำของภาพยนตร์แนวไล่เชือด มาบิดให้เกิดอรรถรสใหม่ๆ พร้อมกับมุกตลกจิกกัดแฟรนไชส์ภาพยนตร์สยองขวัญชื่อดังมากมาย ที่มักจะสร้างภาพยนตร์ภาคต่อที่แย่กว่าต้นฉบับออกมา เพียงเพราะหวังจะทำกำไรเท่านั้นครับ ด้วยเทคนิคการเล่าเรื่องแบบหนังซ้อนหนัง อย่างการสร้างแฟรนไชส์ภาพยนตร์เรื่อง Stab ขึ้นในเรื่อง ซึ่งยั่วล้อไปกับเหตุการณ์ฆาตกรรมสะเทือนขวัญจากภาพยนตร์ภาคแรกเป็นต้นมาครับ นอกจากนี้ Scream ยังทำการชำแหละขนบของภาพยนตร์แนวสยองขวัญไล่เชือด พร้อมนำมาปรับใช้ในเชิงตลกล้อเลียน เพื่อเป็นเครื่องยืนยันครับว่าตัวภาพยนตร์เองไม่ได้เป็นเพียงการทำซ้ำกับภาพจำเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นในภาพยนตร์แนว slasher เกือบทุกเรื่อง พร้อมกับประกาศตัวเองครับว่า Scream คือภาพยนตร์ภาคต่อที่แฟนภาพยนตร์ต้นฉบับจะต้องหลงรัก ในแง่ของความระทึกขวัญนั้น Scream ยังคงใช้เทคนิค jump scare เป็นอาวุธหลักในการจู่โจมครับ แต่ภาพยนตร์สามารถปรุงรสชาติให้อร่อยขึ้น โดยการใช้เทคนิคทางการถ่ายทำยียวนกวนประสาทและก็หลอกล่อผู้ชมอยู่ตลอดเวลาครับ ทั้งการเลือกใช้มุมกล้อง ดนตรีประกอบ เสียงเอฟเฟกต์ รวมถึงจังหวะการตัดต่อ ซึ่งเป็นการเล่นกับความคาดหวัง พร้อมกับสร้างจินตนาการและความหวาดกลัวให้กับผู้ชมครับว่าฆาตกร ghost face จะโจมตีเหล่าตัวละครบนจอตอนไหนกันแน่ นอกจากนี้ทุกฉากเชือดของภาพยนตร์นั้นก็ทำออกมาได้อย่างดุดัน และก็โหดถึงใจเป็นอย่างมาก แม้จะมีตัวละครบางคนที่งี่เง่า และก็ตายอย่างไร้เหตุผลคาจออยู่บ้างนะครับ แต่ก็นับเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เนื่องจากมันเป็นธรรมชาติของภาพยนตร์แนวไล่เชือดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนั่นเองครับ Scream ในภาคนี้ยังสามารถรักษาสิ่งสำคัญที่เป็นเสน่ห์ของแฟรนไชส์มาโดยตลอดอย่าง การเล่นซ่อนหากันระหว่างฆาตกร และก็กลุ่มตัวละครหลัก โดยการสืบสวนสอบสวนที่ไม่ได้หนักจนเกินไปนัก ภาพยนตร์สามารถนำเสนอภาวะของกลุ่มตัวละครที่ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้อย่างกลมกล่อมมากๆ ทั้งในเชิงความอึดอัดคับข้องใจ และในเชิงตลกล้อเลียนด้วยเช่นเดียวกันครับ ซึ่งหากว่ากันตามตรงแล้ว Scream ไม่ได้มีบทภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบนะครับ กลับกันตัวหนังกลับเต็มไปด้วยช่องโหว่และก็จุดบอดในเรื่องมากมาย รวมถึงการหักมุมด้วยการเฉลยฆาตกรตัวจริงในตอนท้ายเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้มีเหตุผลรองรับที่น่าเชื่อถือขนาดนั้น แต่บทภาพยนตร์ของ Scream ชาญฉลาดเหลือเกินครับในการสร้างโลกที่เฉพาะตัวของภาพยนตร์ขึ้น ซึ่งในโลกใบนั้นเนี่ยทำให้ทุกตรรกะที่หนังนำเสนอมันมีน้ำหนักและก็ชวนให้ผู้ชมเนี่ยคล้อยตามได้อย่างแนบเนียนมากๆ ซึ่งก็สอดรับไปกับสิ่งที่แฟรนไชส์ Scream เป็นมาโดยตลอดครับ นั่นก็คือการเป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่แหกขนบ และก็สร้างบรรทัดฐานใหม่ๆให้กับวงการอยู่เสมอ สุดท้ายนี้ผมพูดได้เต็มปากครับว่านี่คือ Scream ภาคที่ดีที่สุด นับตั้งแต่ภาพยนตร์ต้นฉบับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เลยทีเดียวครับ อีกทั้งยังเป็นการแสดงความเคารพต่อแฟรนไชส์และก็ผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง wes Craven ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ แต่เพื่อความเป็นธรรมแล้วนะครับ Scream ภาคนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับผู้ชมหน้าใหม่ที่ไม่เคยรับชมภาพยนตร์ดั้งเดิมมาก่อน เนื่องจากตัวหนังเนี่ยอาศัยองค์ความรู้ที่ผู้ชมมีต่อแฟรนไชส์อยู่พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกลับมาของตัวละครหน้าเก่ามากมาย การเล่าเรื่องแบบหนังซ้อนหนัง หรือกระทั่งเหตุการณ์สะเทือนขวัญในเมืองวูสโบโร แต่ถึงกระนั้นผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าหากผู้ฟังท่านไหนเข้าไปรับชม Scream แบบที่ไม่ได้มี background เกี่ยวกับแฟรนไชส์มาก่อนเนี่ย คุณจะต้องอยากลิ้มลองความสยองขวัญของ Scream ภาคแรกอย่างแน่นอนครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Scream หวีดสุดขีดที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การนำเสนอแง่มุมที่ไม่เหมาะสมเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของสื่อมวลชน หนึ่งในเสน่ห์ของภาพยนตร์เรื่อง Scream ก็คือการเล่าเรื่องแบบหนังซ้อนหนัง กับการสร้างแฟรนไชส์ภาพยนตร์เรื่อง Stab ให้ซ้อนอยู่บนเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์นั่นเองครับ โดยภาพยนตร์เรื่อง Stab ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง Scream ภาคที่สอง ซึ่งเนื้อเรื่องของ Stab ก็อ้างอิงมาจากเหตุการณ์ฆาตกรรมใน Scream ภาคแรกเป็นหลักครับ และผู้ที่รวบรวมเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบก็คือเกล เวเทอร์สนั่นเองครับ โดยเกล เวเทอร์สเป็นผู้สื่อข่าวท้องถิ่นที่เกาะติดคดีฆาตกรรม ghost face มาตั้งแต่ต้น หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดจบลง เธอก็ตัดสินใจเขียนหนังสือเรื่อง The Woodsboro Murders ซึ่งมันทำให้เธอกลายเป็นคนดังจากการตีแผ่เรื่องราวอย่างถึงพริกถึงขิง นำเสนอทุกประเด็นอย่างคลุกวงในและก็ใกล้ชิดกับเหยื่อทุกราย จนกระทั่งหนังสือของเธอกลายเป็นตัวจุดกระแสของคดีฆาตกรรม ghost face และถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์เรื่อง Stab ในเวลาต่อมา อย่างที่เราได้ยินกันอยู่บ่อยครั้งนะครับว่า สื่อทุกชนิดทั้งภาพยนตร์ ซีรีส์ หนังสือ หรือกระทั่งการรายงานข่าวนั้น เป็นกระบอกเสียงสำคัญของวาระที่เกิดขึ้นตรงหน้า ซึ่งมันจะส่งอิทธิพลต่อผู้ที่ได้รับสารอยู่เสมอครับ ในกรณีนี้หนังสือที่เกลเขียนอย่าง The Woodsboro Murders และก็ภาพยนตร์เรื่อง Stab ล้วนส่งอิทธิพลอย่างสูงต่อเหล่าฆาตกรในแฟรนไชส์ Scream โดยมีฆาตกรหลายคนครับที่เฉลยในตอนท้ายเรื่องว่า พวกเขาเลือกที่จะก่อเหตุก็เพราะว่าอยากจะถูกจารึกลงในหน้าประวัติศาสตร์ของเมืองวูสโบโร ทั้งจากงานเขียนของเกล หรือกระทั่งการเป็นตัวละครสำคัญในภาพยนตร์เรื่อง Stab ก็ตามครับ หนึ่งประโยคที่เกลเวเทอร์สพูดในภาพยนตร์ภาคล่าสุด ซึ่งเป็นที่มาของประเด็นตกผลึกในวันนี้ก็คือ หลังจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญในครั้งนี้ เธอจะไม่เขียนเรื่องราวของฆาตกรอีกแล้ว เธอจะไม่ให้พื้นที่กับฆาตกร ไม่ปั้นคนผิดจนกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ที่มีคนอยากเอาเยี่ยงอย่าง แต่กลับกันครับ เธอจะเขียนเรื่องราวของคนดีที่ต้องเสียชีวิต คนดีที่เป็นส่วนสำคัญในการคลี่คลายคดีในที่สุด เพื่อให้คนดีเหล่านี้อยู่ในความทรงจำของผู้อ่านแทนครับ ย้อนกลับไปในสมัยที่ผมยังเรียนวิชาสื่อสารมวลชนอยู่นะครับ กฎเหล็กข้อสำคัญของสื่อมวลชนถูกระบุเอาไว้ว่า สื่อมวลชนต้องทำหน้าที่เป็น gatekeeper หรือว่าผู้คัดกรองข่าวสารต่างๆ ก่อนที่จะรายงานเรื่องราวเหล่านั้นออกสู่สายตาของประชาชนนะครับ ดังนั้นสื่อมวลชนจึงห้ามนำเสนอข้อมูลอะไรก็ตามนะครับที่เป็นประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าข้อเท็จจริงครับ เช่น กรณีที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์ก็คือการที่เกลเนี่ยเลือกจะเขียนหนังสือเรื่อง The Woodsboro Murders เพื่อทำให้ตัวเองโด่งดังจากการเสียชีวิตของผู้เคราะห์ร้ายเป็นต้นครับ แต่เมื่อมองย้อนกลับมายังประเทศที่กำลังพัฒนาแถบนี้เนี่ยก็ได้แต่ละเหี่ยใจนะครับ เนื่องจากรายการข่าวหลายรายการยังคงนำเสนอเรื่องราวที่ผูกติดอยู่กับความเชื่ออันพิสูจน์ไม่ได้ เพื่อให้ความหวังกับชาวบ้านตาดำๆในทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกเดือน รวมถึงการปั้นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมให้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ได้อย่างไร้เหตุผลมากๆ คำถามสำคัญก็คือ สื่อมวลชนเหล่านั้นกำลังเพ่งมองไปที่การนำเสนอข้อเท็จจริง หรือกำลังมองหาผลประโยชน์ส่วนตัวจากเนื้อหาเหล่านั้นกันแน่ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ บทหนังยังมีช่องโหว่นะครับ อีกทั้งยังมีเรื่องราวที่ไม่สมเหตุสมผลมากมาย แต่บทหนังเนี่ยชาญฉลาดมากๆในการซ่อนปัญหาเหล่านั้น ด้วยความยียวนกวนประสาทหยอกล้อไปกับขนบของหนังสยองขวัญ รวมถึงมีการแกล้งหนังภาคเก่าของตัวเองได้อย่างสนุกสนานมากๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นความสร้างสรรค์ที่ทำให้ตัดคะแนนไม่ลงจริงๆครับ ในส่วนของงานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ งาน production ของหนังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ผมยังรู้สึกว่า jump scare บางฉากเนี่ยยังไม่ค่อยแนบเนียนเท่าไหร่นัก นอกเหนือจากนั้นก็ทำได้ดีตามมาตรฐานครับ ขยับมาต่อกันที่นักแสดงนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ หก คะแนนครับ โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าทีมนักแสดงชุดใหม่ของภาพยนตร์นั้นยังดูไม่ค่อยมีเสน่ห์เท่าไหร่ โดยเฉพาะกับนักแสดงนำอย่างเมลิซาบาเรล่าที่มารับภาระอันหนักอึ้งด้วยการเป็นศูนย์กลางของเรื่อง การแสดงในหลายๆฉากของเธอเนี่ยค่อนข้างเป็นปัญหาสำหรับผมอยู่พอสมควรนะครับ ขณะที่นักแสดงชุดเดิมก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีกับการสวมบทบาทที่ผู้ชมคุ้นเคยครับ ข้อคิดที่ได้ผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ ด้วยช่วงวัยที่โตขึ้นนะครับ บวกกับการได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างในช่วงเวลาที่ผ่านมาทำให้ผมมองเห็นประเด็นที่ไม่เคยคิดว่าจะมองเห็นจาก Scream มาก่อนครับ ซึ่งเป็นประเด็นที่กำหนดตัวตนของฆาตกรมาแล้วหลายภาคเลยทีเดียว จึงนับเป็นความแปลกใหม่ที่ผมสัมผัสได้จากการรับชมภาพยนตร์ภาคนี้ครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ เก้า คะแนนครับ นี่เป็นหนังเรื่องแรกของปีนี้นะครับที่ผมให้คะแนนความสนุกถึง เก้า คะแนน แน่นอนครับว่าหนังมันไม่ได้ perfect หรือว่าสมบูรณ์แบบในแง่ของงานสร้าง บทภาพยนตร์ หรือว่าคุณค่าต่อสังคมที่หนังมอบให้นะครับ แต่หากวัดกันที่ความสนุกอย่างเดียวเลยเนี่ย อุหนังมันสนุกมากจริงๆนะครับ มันเต็มไปด้วยกลิ่นอายและก็บรรยากาศของหนังภาคแรก แต่ในขณะเดียวกันมันก็ยังท้าทายขนบเดิมๆ พร้อมกับสร้างความระทึกขวัญให้กับผู้ชมได้อย่างดีมากๆ ขนาดผมเป็นคนไม่ค่อยชอบหนังสยองขวัญหรือว่าหนัง jump scare เนี่ย ผมยังรู้สึกสนุกกับ Scream ภาคนี้มากจริงๆครับ จากคะแนนทั้ง ห้า ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Scream หวีดสุดขีดได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Scream หวีดสุดขีดนะครับภาพยนตร์ภาคที่ ห้า ของฆาตกร Ghostface ใครที่เป็นคอหนังสยองขวัญนะครับผมแนะนำให้รีบตีตั๋วไปรับชมภาพยนตร์โดยเร็วที่สุดเพื่อการการโดนสปอยนะครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทุกแพลตฟอร์มที่ทุกท่านกำลังฟังอยู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบน Facebook Apple Podcast Spotify รวมไปถึง YouTube Channel นะครับนอกจากนี้ผู้ฟังทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับสามารถค้นคำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะหยิบภาพยนตร์เรื่องไหนมารีวิวให้ได้ฟังกันนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ